ช่วง Celluloid Beat
อีกแล้วค่ะอีกแล้วสำหรับวันเลื่อนฉายของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากค่ายต่างๆ มาดูเรื่องแรก MULAN ซึ่งมีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ล่าสุดทางค่ายดิสนีย์ก็เลื่อนวันฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมแทน โดยทางค่ายได้ออกถ้อยแถลงว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนวันฉายออกไป
Oh no!
แต่ทั้งนี้ทางเราก็ต้องยืดหยุ่นตามสถานการณ์ โดยทางค่ายยังคงสนับสนุนจุดยืนของภาพยนตร์เรื่อง MULAN ซึ่งเป็นตัวแทนของความหวังและความมุ่งมั่น นอกจากนี้ทางค่ายก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่นำ MULAN มาลง Disney Plus ตามข่าวลืออย่างแน่นอน โดยทาง Alan Bergman และ Alan Horn สองผู้บริหารของดิสนีย์ก็ได้กล่าวว่าผู้กำกับนิกกี้เคโรและทีมงานได้สร้างผลงานที่สวยงาม ขับเคลื่อนไปด้วยอารมณ์ อรรถรสครบครัน เหมาะสำหรับการชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ
Well, that from here.
ส่วน Warner Brothers ที่กำลังจะฉายภาพยนตร์เรื่อง TENET สิ้นเดือนกรกฎาคมก็ต้องย้ายวันฉายอีกครั้ง เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมแทน โดยทางค่ายก็ยืนยันว่าต้องอาศัยความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ค่ะใครจำภาพยนตร์ภัยพิบัติสุดระทึกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เรื่อง Twister ได้ ก็เตรียมรอภาค REBOOT เลยเพราะเกิดขึ้นแน่ โดยล่าสุดทางค่าย Universal Pictures ก็ได้ดึงผู้กำกับ Top Gun Maverick อย่างโจเซฟ โคซินสกี้มากำกับการแสดงค่ะ Twister เป็นภาพยนตร์เรื่องราวของสามีภรรยา ซึ่งนำแสดงโดย Helen Hunt และ Bill Paxton ที่มีหน้าที่ไล่ล่าพายุทอร์นาโด โดยภารกิจสุดสำคัญในเรื่องคือการนำเครื่องวัดแนวทางของพายุไปวาง เพื่อประโยชน์ในการเตือนภัยในอนาคต
Wow.
ด้วยเนื้อเรื่องสุดตื่นเต้นแถมเอฟเฟกต์สมจริงก็ทำให้ Twister ประสบความสำเร็จมากมายในด้านของรายได้กับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ และไว้ใจผู้กำกับโจเซฟ โคซินสกี้ได้เลยกับการรับมือภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เพราะ he ก็เคยกุมบังเหียนหลายเรื่องมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Tron Legacy หรือ Oblivion ที่นำแสดงโดย Tom Cruise ซึ่งเรื่องนี้แหละที่ปูทางให้เขาไปสู่การกำกับเรื่อง Top Gun Maverick ในลำดับต่อมาค่ะ
Hi, boys.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ in demand สุดๆ เพราะนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของสาวสุดซ่า Harley Quinn แล้ว ดูเหมือน Margot Robbie กำลังจะกระโดดไปใส่ชุดโจรสลัดให้กับค่ายดิสนีย์เพื่อรับบทในภาพยนตร์ REBOOT ของ Pirates of the Caribbean ด้วยค่ะ
Pirates of the Caribbean.
โดยภาค REBOOT นี้ก็ไม่ธรรมดาสุดๆ เพราะนอกจากจะนำแสดงโดยกองทัพนักแสดงสตรีแล้ว ผิดจากแฟรนไชส์เดิมที่มีจอห์นนี่เดปเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่อง ภาคนี้สาวมาร์โกยังได้ดึง partner คู่บุญ คริสติน่าฮอดเซนผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Birds of Prey Harley Quinn มาเขียนบทด้วยค่ะ Pirates of the Caribbean ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องสุดปัง ที่ถูกสร้างจากเครื่องเล่นชื่อเดียวกันของดิสนีย์แลนด์โดยแฟนๆ เมื่อทราบข่าวนี้ก็เดากันต่างๆ นานาว่ามาร์โกนั้นอาจจะมารับบทเป็นโจรสลัดหญิงที่ชื่อว่า Red แม้ว่า REBOOT ของสาวมาร์โกนี้จะเป็นภาพยนตร์คนละเรื่องจาก REBOOT ที่ถูกรายงานไปเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งมีเท็ด เอลเลียตผู้ประพันธ์บทจาก สี่ เรื่องแรกของแฟรนไชส์กลับมาเขียนบทให้อีกครั้ง แต่ทั้งสองเรื่องนี้ก็จะอำนวยการสร้างโดยเจอรี่ บร็อกไฮเมอร์คนเดียวกันค่ะ
Are you ready to become a hero?
สร้างเสียงหัวเราะมาให้แฟนๆ จักรวาลมาร์เวลในบท Ant-Man มาถึงสองภาคสำหรับนักแสดง PAUL RUDD แต่หารู้ไหมว่าครั้งที่พอลประกาศว่าได้คว้าตัวละครนี้ไป ดันถูกหัวเราะเยาะซะงั้น โดยในรายการ Actors on Actors ของนิตยสาร Variety ซึ่ง อี พี นั้นมีเพื่อนนักแสดงอย่าง Chris Evans มาเป็นพิธีกร พอลก็ได้เผยว่าหลายคนไม่อยากจะเชื่อว่าผมได้รับเลือก และเมื่ออธิบายให้ฟังเรื่องของพลังวิเศษของ Ant-Man ที่สามารถหดตัวเองจนเล็กเป็นมด คุยกับมดแถมสนทนากับมดได้ พวกเขานึกว่าเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำนอกจากพลังของ Ant-Man ที่ทำให้หลายๆ คนขำแล้ว การที่หนุ่มพอลผู้คร่ำหวอดในวงการหนังและซีรีส์มานมนานจะได้รับเลือกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็เป็นเรื่องน่าตลกเช่นกัน แต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าตัวท้อแต่อย่างใด แต่กลับนำความไม่อยากจะเชื่อของคนเหล่านั้น ไปทำให้ตัวละคร Ant-Man เข้าถึงผู้คนมากขึ้นค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าที่แท้ทรูก็เพราะพลังบวกของหนุ่มพอลที่นำมาใช้ในวิธีสร้างสรรค์ในงานแสดง เลยทำให้ Ant-Man กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครสุดโปรดในแก๊ง Avengers แถมภาคหนึ่งกับภาคสองก็รายได้รวมก็ไม่ใช่เล่นๆ กว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะจ๊ะ
How you like that?
ยังคงเกรียวกราวอย่างต่อเนื่องสำหรับ MV ล่าสุดของสาว BLACKPINK ที่ปล่อยเพลง How You Like That มาก็สามารถกลายเป็น MV ที่โกยยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวได้เร็วที่สุดบน YouTube หลังจากปล่อยออกมาเพียง สามสิบสอง ชั่วโมง
How you like that?
สาวๆ ยังสามารถทุบสถิติเก่าของหนุ่มๆ บี ที เอส กับเพลง Boy With Love จากอัลบั้ม Map of the Soul Persona ที่ทำยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิว รวดเร็วที่สุดบน YouTube ในเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า ด้วยค่ะ นอกจากนี้ในสัปดาห์แรกที่ปล่อยเพลง How You Like That ก็ทำให้เพลงทะยานไปสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ใน หกสิบเจ็ด ประเทศ โดยเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาให้ชิมลางก่อน ก่อนการปล่อยอัลบั้มเต็มในเดือนกันยายน ส่วนซิงเกิลที่สองก็อดใจรอนิดหนึ่ง เพราะคาดว่าจะนำออกมาให้ฟินกระจายอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม หรือสิงหาคมค่ะ